นักวิชาการจากทั่วโลกให้เขามาอยู่ที่ center เนี้ยนะครับตั้งโรงเรียนอินเตอร์
อืม
มหาวิทยาลัยอินเตอร์เด็กไทยเด็กเขมรเด็กยุโรปเด็กอเมริกาก็มาเรียนตรงเนี้ยแล้วก็เป็นเมืองที่เขาเขาดูแลตัวเขาเอง
อืม
อาจจะสร้างให้มันน่าสนใจมีการวางผังเมืองให้สวยงามนะครับ แล้วก็ใช้ รูปแบบเศรษฐกิจทางเลือกนะครับโชว์ให้เห็นว่าเราอยู่กับ กับ กับข้าวกับทุ่งนาเกษตรยังไงนะครับวิถีชีวิตโบราณอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็เด็กก็เข้ามาอยู่
อืมวิถีชีวิต ของแต่ละอืม
ไอ้เด็กไทยก็จะเห็นเด็กเขมรเป็นเพื่อนเด็กเขมรก็เห็นเป็นเด็กไทยเป็นเพื่อนเด็กไทยเห็น เด็กสวีเดนเป็นเพื่อนเด็กเห็น เด็กมาจากกาหน้าสวิตเซอร์แลนด์
อืมเพื่อนกันหมดเลย
เด็กยุโรปเป็นเพื่อนหมดเด็กจากอเมริกาก็เป็นเพื่อนอเมริกาก็เห็นเป็นเด็กเป็นเพื่อนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้สมมุติว่าไม่กี่สิบตารางกิโลเมตรเนี่ยมันอาจจะเป็นเมืองใหม่เลย มันไม่ใช่ใหม่ในเชิงกายภาพเท่านั้นมันมันใหม่ในเชิงวิธีคิดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวที่คนมาดู และแน่นอนอันนี้คนที่จะมาทำมาค้าขายมันก็เพราะนั่นก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามีนักวิชาการเข้ามามันก็มีธุรกิจ
ค่ะ
ธุรกิจอันนี้ก็เปิดให้ คนทั้งสัญชาติไทยเขมรแล้วก็สัญชาติอื่นด้วยแต่ว่าหลักๆก็ให้ไทยไทยและเขมรนะเข้ามาสามารถที่จะมาประกอบอาชีพกันนะครับ
ทั้งในทั้งนอกแหละ ค่ะ อืม อืม
อยู่ภายใต้อันนี้ก็คล้ายๆกับเป็นเป็นพื้นที่พิเศษซึ่ง ยกไปเลยบอกว่าพูด สั้นๆฟังแล้วมันอาจจะไม่เพราะแต่จริงๆมันก็จริงผมว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็สมบัติชิ้นนี้เนี่ยมันมีค่าเกินกว่าที่จะเป็นแค่ของคนไทยหรือของคนเขมร
ดูคนเขมรอืม
มันจะเป็นควรจะเป็นของมนุษยชาติ
ของโลกเลยทีเดียว
ของโลกแล้วถ้าเราทำตรงนี้ได้ฝรั่งเห็นฝรั่งตกใจเลยบอกเอ๊ะไปไปมามาคุณเปลี่ยนไอ้ไอ้ความขัดแย้งอันนี้ให้มากลายมาเป็น
อืม
กลายมาเป็นสังคมนานาชาติสังคมสหประชาชาติ แล้วเราก็แจ้ง ยู เอ็น ไปเลย
อืม
บอกว่าเนี่ยเมืองไทย ไม่จะไม่ได้มาเจรจาเพื่อจะแย่งชิงดินแดนหรอกความแท้จริงแล้วเรากำลังจะบริจาคดินแดน <laughs> เราไม่สูญเสียดินแดนนะเราบริจาคดินแดนบริจาคให้ให้กี่สิบตารางกิโลเมตรเพื่อที่จะทำให้ความฝันอันนี้เป็นความจริงเป็นเมือง
บริจาคบริจาคเลย อืม
เป็นเมืองของมนุษยชาติ แค่นี้เนี่ยโอ้โหประเทศเล็กๆสองประเทศ คือไทยกับเขมร โอ้โหขึ้นมาบนเวทีโลกทันทีเลย และแปลก
<laughs> ทึ่งเลยต่างชาติทึ่ง
ใช่ไหมฮะทึ่งเลยทั้งโลกเลยต่างชาติแล้วตรงนี้เนี่ยคนไทยก็สามารถเข้าออกได้โดยสะดวกคนเขมรก็เข้าออกโดยสะดวกคนต่างชาติก็อาจจะต้องใช้วีซ่านิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
อืม อืม อืม
ไอ้การค้าก็สะดวกไม่มีการรบกันคนเข้ามา เมืองไทยได้ประโยชน์ไหมล่ะ
อืมได้
ได้คนจะไปที่พระวิหารน่ะถ้าเขาไม่ลงที่พนมเปญเขาก็ต้องลงที่สุวรรณภูมิ
อืม เออ
หรือไม่ก็มาลงที่ดอนเมืองสุวรรณภูมิโอ้โหเพราะฉะนั้นจะมี
ค่ะ ก็กว่าจะเดินทางไปนู่นก็ผ่านนู่นผ่านนี่
โอ้โหไปที่โน่นผ่านแล้วก็ไปพักโรงแรมในกรุงเทพสักคืนหนึ่งไปอยู่ที่
ค่ะ
เสียมเรียบไปที่ นครวัดมาที่พระวิหารเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหธุรกิจมันก็จะบูม
อืม
แล้ว ที่มันสำคัญกว่าธุรกิจก็คือ มันเป็นมันเป็นมันเป็น รูปแบบความคิดอะเป็นการเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็คราวนี้แหละครับ โลกจะตะลึง แล้วถามบอกทำได้ไหม ทำไมจะทำไม่ได้ ก็ทำข้อเสนออย่างนี้ครับ
อืม
ส่งไปไม่ใช่แค่ยูเนสโก ส่งไปที่ ยู เอ็น Securities คือไอ้คณะมนตรีความมั่นคง บอกว่าเออเราอยากได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูซิว่าท่านว่ายังไง หรือส่งไปที่เลขาธิการ
เออ
ยู เอ็น บันบันคีมูนอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็บอกให้เขานำเสนอ ถ้าเขานำเสนอปั๊บแล้วเขาเอาด้วย เออบอกเออจริงๆอันนี้มันเป็นการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือสงครามระหว่างประเทศ เอออันนี้เออน่าจะลองนะ เออ ยู เอ็น มาช่วยดูแล
อืม
เรื่องเอ่อความสงบเรียบร้อยหน่อยได้ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วรายได้อันเนี้ย ถ้าสมมติมันเป็นภาระกับ ยู เอ็น คุณก็แบ่งรายได้นิดหน่อยให้กับ ยู เอ็น เพราะว่ารายได้จะเกิดขึ้นเยอะแยะเลยจากจากไอ้เมืองเมืองมรดกโลกอันเนี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
จากไอ้เรียกอะไรอะวิหาราทาวน์ชิพหรือว่า
มี <chuckles>
หรืออะไร World Heritage
อืม
Township เนี่ยโอ้โหผมว่ามันมันมันเปลี่ยนมันมันมันเปลี่ยนเลยอะมันเปลี่ยนแล้วก็คนแถวนั้นถามว่า
ค่ะ
happy ไหม happy มาก
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะเขาไม่ได้เห็น
เพราะเขาก็ได้
คนไทยตรงนั้นเขาไม่ได้เห็นเขมรเป็นเป็นคนอื่นหรอกเขาญาติพี่น้องกันคนเขมรเขาไม่ได้เห็นคนไทยเป็นเป็นอื่นหรอกเขาญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
อืม
อันนี้คือแนวคิดเป็นไอเดีย
ครับ
ที่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ก่อนหรือว่าปัจจุบันค่ะ หมายถึงว่า เหมือนกับการจัดตั้งรัฐบาลประชาชน
ใช่ครับ
อ่า นั้นก็ต้องมีการผ่านการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติก่อน
ครับ
ไอแนวคิดนี้ล่ะคะ
เอ่ออันอันนี้ผมไม่ไม่คิดว่ารัฐบาล นักการเมืองจะทำอะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมันเสียเวลาเขา
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรที่จะแก้ปัญหาอะไรก็ที่ผมเรียนอย่างเศร้าๆแล้วว่า
ค่ะ
นักการเมืองและพรรคการเมืองมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาทำธุรกิจการเมือง
อืม
ก็คือมาเป็นโจรปล้นประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ของพวกนี้ไม่ทำหรอกครับ
ไม่มีทาง
แต่ถ้ามันเป็นรัฐบาลประชาชนนะผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่เราสามารถเขี่ยบอลเข้าไป
อืม
สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสำเร็จเนี่ยโอ้โหนี่มันเป็นไอ้นั่นเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ทึ่งเลยนะ
แล้วเอออึ้งทึ่งเลยก็เขมรใส่มาอีกไม่สิบไม่กี่สิบตารางกิโลเมตรแล้วก็ไม่กี่สิบตารางกิโลเมตรรวมๆกันหลายสิบตารางกิโลเมตรเป็นอีกเมือง
น่าทึ่ง อืม
แล้วก็เป็นเมืองตัวอย่างของโลกโอ้โหคราวนี้ คน ทั้งโปรตุเกสทั้งสเปนทั้งสวีเดนทั้งออสเตรียฮังการีนอเมริกาแคนาเดียนอะไรมาอยู่ที่นี่ได้หมดน่ะ
ค่ะ
เป็นมหาวิทยาลัยแล้วเด็กมันก็อาจจะอยาก พ่อแม่ที่เขาเขาอยากให้ลูกเขาโตมาในสังคมอินเตอร์
<chuckles> อินเตอร์
แล้วอะไรนี่ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงแค่คนไทยคนเขมรผมหมายถึงว่าคนที่อยู่ในยุโรป
ก็มา
ก็มาได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เปลี่ยนโจทย์ได้ใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
อืม ถ้าพูดถึง มันมีคำคำหนึ่งที่ท่านเขียนเอาไว้ใน Facebook หนูเห็นเงินซื้ออำนาจ
ใช่
แล้วก็โกยเงิน
<laughs> ใช่
เออ น่าสนใจ
เพื่อเพื่อไป
<chuckles> เงินอำนาจเงินก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ ไอ้นั่นก็คือสูตรสูตรของธุรกิจการเมือง
ธุรกิจการเมือง
นะครับ ก็คือเอาเงินมาซื้ออำนาจนะฮะ แล้วก็เอาอำนาจนี้เปลี่ยนกลับมาเป็นเงินอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือเอาเงินหนึ่งหน่วยมาซื้ออำนาจ ซื้อไปมาได้สิบหน่วย
สิบ หน่วย
กลับมากลายเป็นเงินร้อยหน่วยละ
เออ ยิ่งเยอะ
แล้วก็เอาเงินร้อยหน่วยกลับไปซื้ออำนาจพันหน่วย แล้วก็กลับมาเป็นเงินหมื่นหน่วย
อืม
ก็เราไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วท้ายสุดแป๊บเดียวเราก็ได้ หกหมื่นสี่พัน ล้าน ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
หรือวันนี้เป็นหลายหลายแสนล้านด้วยวิธีนี้
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ประชาชนคนไทยที่เหลือเนี่ยต้องอยู่ในความอัตคัดขัดสนนะครับ ยากจนข้นแค้น เพราะว่าเงินเนี่ยมันไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ ด้วยธุรกิจการเมือง
อืม
ไอ้เงินที่ควรจะอยู่ในกระเป๋าของคนไทย หกสิบห้า ล้านคน ก็ไปอยู่ในในกระเป๋าของคนไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพล มีอำนาจทางการเมืองหนุนอยู่แล้วก็มีอำนาจทางธุรกิจด้วย
อืมอือฮึ
เพราะมีทั้งเงินแล้วก็มีอำนาจทางการเมืองอยู่ในมือ
ค่ะ
รบยากครับ แต่ว่า
อืม
เราจะสู้ เพราะว่าอันนี้สำคัญอันนี้มันเป็นสงครามสำคัญฮะเป็นมันเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์สำหรับสำหรับประชาชนที่จะต้องจะต้องต่อสู้
<laughs> ยังไงก็ต้องสู้ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อเอาสมบัติของเราคืนกลับมาให้กับประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องชุมทางเศรษฐกิจกันหน่อยดีกว่า
อ๋อ
เห็นว่ามีท่านดอกเตอร์มีชาร์ตด้วย
ได้ครับ เออมีมีครับ อันนี้คือเป็นเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าแทนที่เราเราเราอย่ามองเพื่อนบ้านด้วยด้วยสายตาว่าเขาเป็นเขาเราเป็นเราแยกกัน
เขาคนอืมอืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรากับเขมร คนไทยก็มีทั้งเขมร
คน
มีคนลาว มีพม่ามีคนจีน
ก็เหมือน
คนยวนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมันแค่
เอ่อ ก็เหมือนคนไทยแบ่งภาค อ่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆคนแต่ละภาคของเราอ่ะใช่คล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมว่าแล้วไอ้ที่สำคัญก็คือควรที่จะดูแลความเป็นมนุษย์ของคนมากกว่าไอ้เรื่องอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมพูดเนี่ยว่าสมมุติจะแบ่งกันเนี่ยนะเออเราได้ได้เอ่อได้ขาดไปห้า
<laughs> อ่าก็อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกินมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับที่ว่าทำยังไงให้ไอ้สมบัติอันนี้ถึงประชาชน เพราะว่าถ้าแบ่งกันแบบนี้เนี่ยเอ่อมันก็จะไม่ไม่อยู่ในกระเป๋าของคนที่ตึกไทยคู่ฟ้ามันก็ไปอยู่ในกระเป๋าของตึกเขมรคู่ฟ้า
อืม
หรือไม่ก็ไปอยู่ในกระเป๋าของเอ่อนักธุรกิจเอ่อเอ่อเศรษฐีน้ำมัน
นักธุรกิจการเมือง ค่ะ
เชฟรอน โททอล ซีนูก อะไรพวกนี้ก็ไม่ไม่กี่เจ้านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญกว่า บางทีถ้าสมมุติเราคุยกันรู้เรื่องไทยกับเขมรหรืออาจจะลากยาวไปถึงเวียดนามนะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้ตรงอ่าวไทยเนี่ยมันก็ยืดไปถึงถึงเวียดนามเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะรวมรวมกันแล้วเจรจา โดยอาจจะไม่ต้องมีสัมปทานซะด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
ก็เป็นเราเป็นเจ้าของเลยแล้วก็จ้างคนมาเจาะ
<chuckles>
จ้างคนมาเจาะเนี่ยบอกว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยได้ลิตรละเท่าไหร่ลิตรละกี่บาทหรือว่าแกลลอนละกี่แกลลอนละกี่เหรียญคุณก็เอาไปตามราคานั้นใครประมูลถูกที่สุดคุณก็คุณก็จ้างก็มาเหมือนกับจ้างลูกจ้างอะครับว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิด
อือฮึ
ไม่ต้องไปยกสัมปทานให้เขา ก็ยังประชาชนก็ยังเป็นเจ้าของสัมปทานนั้นอยู่
แน่นอน
แล้วก็แล้วก็คนที่มาเจาะก็เราก็จ่ายจ่ายค่าเจาะให้เขาก็อันนั้นก็เป็นวิธีคิดผมว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดได้เนี่ยเอ่อเราก็สามารถจะเปลี่ยนสังคมได้และเปลี่ยนโลกได้
รายได้ อืม
แบบเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับแทนที่เราจะมาเอาเอาปืนคกยิงกันไปมาข้างๆปราสาทพระวิหารเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างอะไรนะเมืองมรดกโลก
ค่ะ เมืองอาณา อะไรอาณาจักรพิเศษเลยนะ
ไอ้ World <laughs> เป็นเป็นอะไรนะ World Heritage Township นะฮะวิหาราเพื่อชื่อชื่อชื่อพระวิหารเนี่ยแล้วก็เสนอเสนอ
<chuckles> ฮะอะไรนะ เออ <chuckles> ค่ะ วิหารา ค่ะ
ยู เอ็น ไปเนี่ยแล้วมันก็ดีดีกับทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคราวนี้เขมรก็ไม่ได้เสียดินแดนไทยก็ไม่ได้เสียดินแดนเราบริจาคเราบริจาคเขมรก็บริจาคนิดหน่อยแล้วก็สร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วใครได้ประโยชน์คนทั้งโลกได้ประโยชน์ใครได้ประโยชน์มากที่สุดก็เป็นคนไทยกับคนเขมร <laughs> ใช่ไหม
อืม ก็คนไทยกับเขมร <chuckles> ค่ะ
มันก็แค่นั้นน่ะ
เออ
เนี่ยผมว่าแล้วนี้มันก็จะโยงมาอีกเรื่องนึงครับที่ผมว่าวันนี้ต้องเลิกคิดที่จะเป็นศัตรูกันเพราะว่าท้ายแท้จริงแล้วเนี่ยเอ่อไอเราควรจะดูแลมนุษย์อ่ะ
อืม
มนุษย์ก็คือมนุษย์อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งก็สรรพสัตว์จริงๆก็ควรจะดูแลเขาด้วยนะแต่
ควรจะแบ่งปันกันดีกว่า
แบ่งปันไม่ไม่ไม่ได้มองเห็นว่าเอ๊ะคนไทยเป็นมิตรเขมรเป็นศัตรูนะฮะพม่าเป็นศัตรูเวียดนามเป็นมิตรอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ได้อ่ะก็คือมนุษย์ก็คือมนุษย์แล้วก็ดูแล
อืมต้อง ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
เปลี่ยนวิธีคิดใหม่
ค่ะ
เอ่อไออันเนี้ยครับก็เลิกเอ่อเราถ้าเราคิดแบบนี้ได้ไอ้เรื่องสงครามสงครามที่จะต้องมาปะทะกันมาเผชิญหน้ากันไทยทหารเอาอาวุธเอ่อถล่มใส่กันมันก็จะมันก็จะตัดออกไป
ค่ะ
และและมันจะได้ผลประโยชน์อีกมากมายอันนี้ผมก็อยากจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้ให้คุณเมษาดู
อืม ค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ถ้าสมมุติเราเราเปลี่ยนมุมมองแล้วก็สามารถจัดการกับประเทศละแวกของเรานี้ได้เนี่ยเราไม่ค่อยได้รู้หรอกว่าเราเนี่ยเป็นมีอะไรเรียกอะไรภูมิยุทธศาสตร์อ่ะมีคล้ายๆกับชัยภูมิและทำเลที่ที่สุดยอดอ่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เราอยู่ติดกับเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลกอันหนึ่งก็คือเศรษฐกิจจีน
อืม อืมค่ะ อืม
ที่เหนือเหนืออยู่เหนือขึ้นไปวันนี้จีนใหญ่ถ้าถ้านับโดย จี ดี พี เนี่ยใหญ่เป็นอันดับสองของโลกละนะครับแซงญี่ปุ่นมาแล้วแซงเยอรมันมาแล้วตอนนี้จะแพ้อยู่ก็แค่อเมริกา
อเมริกา ค่ะ
แล้วถ้าเราพูดถึงปริมาณค้าขายกับเพื่อนบ้านในในโลกนะครับกับประเทศต่างๆในโลกวันนี้จีนเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ ตอนนี้เป็นไงคะ อันดับหนึ่งแล้ว
แซงอเมริกาด้วยซ้ำ
เออ
พูดถึง จี ดี พี หรือเศรษฐกิจอเมริกาใหญ่กว่านะครับอันนี้นะฮะ
ค่ะอันนี้พูดถึงการค้าขาย ถ้าเป็นการค้าขาย
แต่แต่ถ้าพูดถึงการค้าขายเนี่ยวันนี้จีนได้แซงไปแล้วแซงไปนิดหนึ่งเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมา
นิดเดียว ค่ะ
เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเอ่อไอ้ตัวเนี้ยการที่เราอยู่ติดกับเขาและเขาต้องการเราทำไมเขาถึงก็ต้องการเราเพราะว่าจีนเนี่ยถ้าอยู่ด้านบนเนี่ยฮะคุณเมษา
อืม ค่ะ
เอ่ออยู่ด้านบนเนี่ยเอ่อทางออกตรงเนี้ยมันไปมันไม่มีอะไรอ่ะมันมีแต่ทะเลที่ออกทะลุไป ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรตรงนี้นิดเดียวใช่ไหมฮะค้าขายก็ค้าขายอะไรไม่ได้มาก
อืม ค่ะ อืม
ไอ้ค้าขายจริงๆเนี่ยที่เขาอยากทำเนี่ยเขาอยากทำอันที่หนึ่งก็คือเขาอยากจะลงมาข้างล่าง
จุดมันอยู่ตรงไหนคะ อืม
ลงมาข้างล่างแล้วก็ออกไปทางตะวันตก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเรามองดูตามรูปนี้เนี่ย สิ่งที่จีนอยากเห็นมากที่สุด ก็คือการไหล จากจีนตอนใต้ อันนี้ก็คือคุนหมิง
ค่ะ ค่ะ
อยู่มณฑลยูนานใช่ไหมฮะคุนหมิงนี่ก็เรียกว่าเกือบจะเป็นไทยแล้วล่ะ <laughs> แถวๆนั้น
<laughs> ติดละ
มีสิบสองปันนามีอะไรที่ก็เป็นคนไทยคนไทยใหญ่อะใช่ไหมครับคนไทย
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยลงมาเนี่ยผ่านเขาสามารถผ่านเชียงลงเชียงรายนะครับเชียงของอะไรของเราผ่าน
อืม
ผ่านอะไรลำพูนลงพิษณุโลก
อืม ลงมาเรื่อยๆของแต่
ลงมาสุโขทัยอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็เฉียดเฉียดมากรุงเทพแล้วก็ออกมานี่อันนี้สามารถลากยาวไปถึงสิงคโปร์ก็ได้
อืม ลงใต้ มาเลเซียสิงคโปร์เลย
มาเลเซียสิงคโปร์ แล้วก็ยัง สามารถที่จะออกทะเลได้ไอ้ตรงนี้เขากำลังจะคิดว่าเขาเสนอว่าจะทำท่าเรือที่ปากบาราที่สตูล อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือแล้วก็จะมีถนนขวางตรงเนี้ย
อืม
จากปากบาราสตูลข้ามไปแถวทะเลสาบสงขลาอันนี้เป็นคล้ายๆแลนด์บริดจ์สั้นๆนะครับสินค้าก็สามารถที่จะผ่าน
อืม ค่ะ ผ่าน
ไม่ต้องวิ่งผ่านสิงคโปร์อีกต่อไปละ
อืม
ใช่ไหมฮะก็ผ่านทะลุทางนี้ได้
เออ ค่ะ
ต่อไปมีถนนตรงนี้ตรงนี้คือทวาย ทวายตรงนี้ก็สามารถที่จะออกจากกรุงเทพเนี่ยทะลุไปอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือใหญ่มหึมา
อืม
นะครับวันนี้ ของรัฐบาลไทยแล้วก็อิตาเลียนไทยก็จะไปลงทุนที่นั่น
ค่ะ